นี่นะครับ ตัวที่บอกว่ารักษานะครับ ตอนนั้นเขาลุกไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ลุกได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ 100% นะครับ ร่างกายยังซูบผอมนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยแยกมาตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ขาวๆ มันเป็นปูนขาวนะครับ ปูนขาวนะครับ นี่ยืนยังความแข็งแรงยังไม่มีนะครับ แต่ก็ดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้รักษาครับ ที่เหลือก็รอดูอีกทีนะครับว่าเขาจะกินข้าวได้หรือเปล่า แต่ผมเอาหัวอาหารให้นะครับ กินได้นิดนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ยังเปรียวครับ จากที่ยืนยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยืนได้นะครับ ก็ยังเริ่มเปรียวนะครับเนี่ยขายังอ่อนนะครับ ถ้าดีนะครับ คงเล่นไม่ได้นะครับ นู่นนะครับ ถ่ายคนนู่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ส่วนของเลิศศิลานะครับ นี่นะครับ เลิศศิลานะครับ ลงขมิ้นนะครับ วันนี้ลงขมิ้นทั้งตัวเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อตัวเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เวท 25นะครับ ตอนนี้เวท 25นะครับ ตอนหลังจากที่เอาไปเช็คครั้งก่อนที่ผมลงปุ๊บเนี่ย 23นะครับ หายน้ำหนักหายกินข้าวไม่ได้ครับ ตอนนี้เป็นปกติดีแล้วครับ 100%นะครับ สมบูรณ์ 100%นะครับ นี่นะครับ ก็มาเอาแดดครับ วันนี้ก็พักครับ ไม่เอาวิ่งไม่เอาออกกำลังกายพักก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเช็คเป้านะครับ จะดูว่าเช็คเป้าว่าจะวางแผลดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทีมงานอยากเห็นนะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้แล้วนะครับ ว่ามันตีแผลไหนนะครับ แต่ทีมงานอยากเห็นนะครับ ก็เลยจะเอาครูมวยนะครับ มาให้มันเตะดูนะครับ อุ้มนี่คือไม่เบาเหมือนก่อนแล้วนะครับ อันนี้คืออุ้มปุ๊บนี่ ถ้าเป็นบ้านผมนี่คือว่ามั่นตึ้งๆนะครับ เนื้อตัวมานะครับ ตึกๆนะครับ อุ้มแล้วตึกๆเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลงขมิ้นมาครับ เพื่อที่จะเวลากาดน้ำปุ๊บน้ำจะได้เข้าขนไวนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่เนื้อตัวเขายังไม่ได้นี่ผมจะไม่ลงขมิ้นนะครับ จะลงแค่หน้ากับแค่แข้งนะครับ วันนี้เลยตัดสินใจเนื้อตัวเข้ามาแล้วครับ ก็เลยลงไปเลยนะครับ ทั้งตัวนะครับ ก็แดดนะครับ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่ายังมีอยู่นะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ ก็เลยเอามาลงขมิ้นนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายปุ๊บก็จะล้างนะครับ ให้เขาคลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ จะไปเช็คดูนะครับ ว่าถูกใจทีมงานหรือเปล่านะครับ สำหรับเจ้าเลิศศิลานะครับ เพราะว่าหลายท่านหลายคนนะครับ ไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าผมจะออกกำลังกายเองซ้อมเองนะครับ ไม่ได้เอาไปให้เขาดูนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ไก่เกิดเดือนสิงหานะครับ ตัวนี้นะครับ เกิดเดือนสิงหานะครับ นู่นนะครับ ได้ขวบหนึ่ง ผมค่อยเอาไปทำการไล่แข่งนะครับ ตอนนี้ผมจะเลี้ยงเอากำลังให้เขาสดแบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่ให้เขาสดแบบนี้ไปก่อนนะครับ ต่างจากวันก่อนนะครับ ที่ลงคลิปนะครับ ยืนซึมนะครับ หน้าไม่ค่อยแดงยืนซึมนะครับ ตอนนี้คือเช็ดน้ำกาดแดดปุ๊บเนี่ยจะไซ้ขนนะครับ นี่จะสะบัดขนจะไซ้ขนนะครับ แตกต่างกันมากนะครับ อันนี้สังเกตได้จากความสมบูรณ์จากภายในนะครับ นี่นะครับ ความสมบูรณ์จากภายในนะครับ นี่ ก็ลุ้นกันต่อไปครับว่าจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่า สำหรับเจ้าเลิศศิลาตัวนี้นะครับ สายเลือดดีนะครับ สายเลือดของเรือนไทยโคราชนะครับ แล้วก็ได้ของอะไรอีกอะ ลืมไปละนะครับ ลืมไปละสายพ่อเขานะครับ อันนี้สายแม่เขาได้เป็นเรือนไทยโคราชนะครับ สายพ่อน่าจะเพชรสุวรรณฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ชั้นหลานเจ้าแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็แม่ของเขาเป็นคู่เกิดเจ้าทองสุขนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลองลุ้นอีกทีนึงนะครับ เป็นไก่ทรงดีนะครับ ใช้แข้งหน้าจัดนะครับ ป้องกันตัวดีนะครับ นี่ ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อดีก็มี อยู่ที่เราจะเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่เสียทรงแน่นอนนะครับ แต่ไม่เสียทรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยครับ สำหรับเจ้าเลิศศิลานะครับ